ตีนกูเหรอเดีย
พี่นอนพี่นอน
ไม่น้อง
ได้แล้วไอพีเลยนะพี่
ลุ้นก่อนมันล่างลุ้นก่อน
เฮ้ยมาเร็ว
อินอ่ะ เอ็ก
เฮ้ย
อุ้ยเอ็กเอ็กเซน
เดียวอ่ะ
เซนี่
อะไรน่ะ
เออซีเนีย
ซีเนีย
ซีเนียไปก่อน
อุ้ย
เนียไปก่อน
เซเนียครับ
เฮ้อเฮ้อเงียบเงียบเงียบ
ในคอม
มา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 
เต็มตาเต็ม
ต่อไปกูบีต่อไปกูบี
เดี๋ยวกูปีลึกกูปีหน่อยเว้ย
กูบีเว้ย
ไปโอนี่กูบีหน่อย
ไบโอ
เฮ้ย
ไบโอ
เฮ้ยฮะ
ไบโอไบโอไบโอ
โอ้
เรียบร้อย
มาก่อนเลย
เรียบร้อย
LK กรุ๊ปบี LK กรุ๊ปบี
ไอ้
ครับ
อันนี้เว็บล็อกหรือเปล่าครับเนี่ยเว็บล็อกหรือเปล่าครับเนี่ย
LK
ไอ้เหี้ย
มึงอย่าอย่าอย่า LK อย่ามานะ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ทีมอันนี้ก่อน
ทีมเต็ง
ทีม
ทีมเต็ง
ทีมสปอนก่อน
อุ้ยเอายาว
ใจเกเรใจเกเร
ก็จะเป็นประมาณสัก
เฮ้ยไบโอ
ถูกต้องกูต้องสายบีกูต้องกรุ๊ปบี
เป็นจูอ่ะ
กูไม่อยู่
ไร้ลัก
กรุ๊ปเอ
กูขอกรุ๊ปบี
พี่พี่ไปก่อนเลยพี่พี่ไปก่อนเลยกูว่า
ไว้ขวัญ
ขอกรุ๊ปบี
แล้วก็เราค่อยๆไล่ไปดีกว่า
เป็นเฮียแล้วต้องมาอยู่
บีว่ะ
เอ้ยวาเลนบอกอะไรไอ้พี่วาเลนพี่วาเลนกูแบนออกทีสไปมันมาพิมพ์ในแชทผมในพี่เทิงบอกอะไรกูขอสายบีมีแต่พวกอะไรว่า
เซนจู เดี๋ยวเราไล่จาก
ชากังลาวทำร้ายกู
แล้วหลังๆเนี่ยมันน่าจะกดดันยิ่งขึ้น
ซิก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 ว่ะ
แต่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 ถ้า LK อยู่สายกูก็ดีนะเผื่อเผื่อเขารอบไปมึงได้เงินรางวัลเนี้ยเอาเอาให้ไอ้เฮียนี่ไปไปจ่ายค่าหมอดูแลรักษาไอ้เหี้ยเป๋อะ
โอ้โห
ไป
วาเลนทุกอย่าง
นวด นวดนวดคลายกระดูกก่อนไป
อุ้ยอะไรอ่ะ
ลำพังตัวเองเดินก็ยังไม่รอดเลย
น่าจะพันกว่าคนเลยเนาะตอนนี้สองสองช่องทาง
กูเอ
กูเป็นนิ่มจัด
อ่าพูดอะไรอ่ะฮะ
เอ้ย
ใครพูดอะไรอ่ะ
ขอ
เฮ้ย
กรุ๊ปเอครับ
พี่นนท์
ยังเลยนนท์เขายังไม่
ไม่ขอไอ้ไอ้ซิลมินขออยู่กลุ่มเอได้ไหม
เจอใครเจอใคร
ซิลมินขออยู่กลุ่ม
พี่บันเทิงมีคนช่วยพี่เนี่ย
ใครอ่ะ
ต่อยโอซีไม่ขอตรงๆพี่กูน่าสงสารเอ้ยจริงคนดูขอลุ้นก่อน
เบเบบี้แบดดี้
เริ่มแข่ง สิบสี่ มีนานี้ครับผม วันนี้ก็จับสายเนาะ
ไหวไหว
เดียวไม่ขึ้นเอ้ยเบบี้แบด
เงินรางวัลรวมกว่าสองล้านบาทนะครับที่หนึ่งเอาไปหน่อๆเลยแปดแสนเบบี้แบท
ขออยู่สายเอ
กรุ๊ปบี
ซิลมินอยากอยู่สายเอฮัลโหล
เดี๋ยวพวกตัวงัดไบโอโดนกูมันบอกโอ้โห
นัวนัว
พฤษภา
อุ้ยไลเกอร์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 
อย่างเงี้ยไลเกอร์อย่างเงี้ยไลเกอร์พฤษภาพฤษภา
พ
นัวแน่
เฮ้ยไลเกอร์
ไลเกอร์
ไลเกอร์
ตะโลยเว็บสล็อตไอ้คุย
เอาพฤษภาไอ้เหี้ย
พฤษภาครับ
ไอ้เหี้ยเว็บล็อกไอ้สัส
เออสล็อต
กลุ่มกลุ่มเอกลุ่มเอขออยู่กลุ่มเอขออยู่กลุ่มเอ
อุ้ยเร็วเร็วรู้ป่ะแบบ
นี้นะครับดูไว้ดูไว้น่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มที่สองนะครับแปดทีมสุดท้ายเนาะ
เฮ้ย
ไลเกอร์ไลเกอร์ไลเกอร์
ไลเกอร์
ไลเกอร์ยังไงก็ไลเกอร์แล้ว
ไลเกอร์ไลเกอร์
โหพี่เว็บสลัด
หายใจไม่ออก
ไรเกอร์
หายใจไม่ออก
เฮ้ยโนโนซอฟนี่มันมาจากมันมันตีเหรอ
ใช่ครับ
แรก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 ไม่เท่าไหร่มึงจะไปลุ้น
เดี๋ยวเป็นหลังหลังนู่นแรกๆได้
ตอนนี้ตอนนี้ผมกับวินเนอรี่ขอแยกกันนะ ขอไม่เอา
ค่อนข้างโอเคอยู่นะ
สวยวินเนอรี่
แหมแต่กลุ่ม B รู้สึกตึงๆหน่อย
ไอ้เหี้ย
วินาลี่ว่ะ
งั้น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 ไม่ขออยู่กลุ่ม A แล้วนะ ขออยู่กลุ่ม C
กลุ่ม A ทีมที่สามครับ
เหี้ย
อีกทีมนึงนี่ก็มีนะครับ
ขออยู่กลุ่ม C
กลัวกลัวกลัว
กูขอไม่อยู่กับพี่เธอ
ตอนนี้
กูไม่อยากอยู่กับพี่เธอ
ออฟไลน์ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการนะครับ แต่ว่ากำลัง
โอ้กำลังอยู่ช่วงพิจารณา
อยู่นะครับ
ล็อกยูท
โหครับเปลี่ยนเปลี่ยนยุทธได้ไหม
เยสมีมีอะไรเปล่ามาเม้น
หลายอย่าง
สายไหนตึงสุดครับ
เพิ่มขึ้นมาเนาะปีนี้มันเลย
ได้สายไฟ
เซอร์มิด
เอ้ยเอ้ย
ต้องดู
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
เป็นไปได้นะเว้ย
มิด มิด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 
ไม่ไม่ใจกันเลยใจกันเลยใจกันเลย
ใจกันเลยใจกันเลย
ตึงนะผมบอกเลยแก๊งไออันนี้ตึงนะ
เคยซ้อมเหรอ
เออผมเคยซ้อมโคตรตึงเลย
ใจกันเลยใจกันเลยตึง
เราไม่เคยเจออะ
เฮ้ยทำไมสีหน้าใน
เฮ้ยแต่
มันเงียบๆอ่ะ
กลุ่ม B
เจอตอตตี้แจมอ่ะ
ไม่ไม่แต่ตึงแต่ตึงแต่ตึงอันเนี้ย
อุ้ย
ตัวตัวบีสายเราคือใครวะเนี่ย
แบดบัตรแบดบัตร
เฮ้ยกูอยากอยู่กลุ่ม C
แบดบัตรหรือเบบี้แบดวะเบบี้แบดเออ
ตึงไปอยู่กลุ่มอื่นบ้างนะ
เออกลุ่มซีน่าน่าน่าอยู่บ้างเลย
พี่รู้ป่าววาเลนมันบอกอะไรกูพูดยังไงก็สมพรปากอ่ะ LK สายเบียร์
เฮ้ยอยู่กลุ่ม C
ซิลมิดยังไม่ออกเลย
กลุ่ม
น่าจะอยู่น่าจะอยู่ดีอ่ะ
กูอยากอยู่กลุ่ม C
น่าจะอยู่ดีอ่ะ
เออกูดู
กูอยากอยู่กลุ่ม C
บีตึงจัดเลย
เฮ้ยซิลมิยังไม่ออกเลย
โนซอฟเรียววัน
เอกับ ฟังไป
ไม่มึงอยู่กลุ่มไหนทีมใหญ่ๆมันอยู่มันอยู่ท้ายๆเลย
ใครเป็นผู้โชคดี
ชีวิตไปเลย
มึงไปเลย
อันนี้ออกมาก่อนเลย
ดูไว้
ไม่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 
ไปเลย
yes yes yes
เย็น
โดนซ้อมเหรอ
yes yes
โอ้โดนซ้อมเรียววันเนาะ
เออแล้วถ้าอยู่กูไม่เล่นกันเองอีก
ถ้ามึงอยู่กู
เรียววันหรือเปล่า
บีมันจะสนุก
โนซอฟละอันนี้โนซอฟละ
ไอ้ควยเอ้ย
เล่นกันเอง
ควยเอ้ยมันเล่นกันเองดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
ว้าย
ไปเลยโนซอฟ
no
เฮ้ย
ดันไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเหี้ยเรียบร้อย
ไป
ไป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 
ซิลมิไม่เออเจอเจซี
กลัวเดี๋ยวไม่ลง
แล้วว่า
เดี๋ยวไม่ลง
ทีมเต็งๆใช่ไหมครับ ผมคัดจากตั๋ว qualify นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันตัดกันเองไม่เอา
แล้วกู
รอรอ
สวยตัดกันเองเลยสวยสวยสวย
ไปไหนไปก่อนเลย
เฮ้ยวาเลนบอกมันเดินมันเดินด้วยแรงแค้นนะระวังไว้นะ
ไม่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 
เห็น
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
สวยสวยตัวมิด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 
ไม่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 
ใช่ครับในการเล่นรอบนี้
สวย
ไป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 
แบ่งเป็นสี่กลุ่มเนาะ
โอ้โห
แปดทีม เราจะหา top สี่ของแต่ละกลุ่ม
เรียนพี่
ในการไปเล่นรอบต่อไป
ล็อก
ดี
ซีซี
ดีดี
ซี
ไม่ตัดกันเอง
ดีดี
สองทีมสุดท้ายครับ
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยเอา
โอ้
เฮ้ยดีดีดี
ทำไมของกูช้าจัง
เรียววันเหรอ
ค้างเอา
เอ้ยเรียววัน
ดี
อาวัน
เรียววันได้
อาวันว่ะ
เรียววันได้ซี
อาวันว่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ติวไม่ติว
เอาเอามาได้ไงอ่ะ
มันอยู่มันอยู่ตรงกลางเลย
ทำไมของกูค้าง
ผมค้างอ่ะ
แชร์จอแชร์จอดูคนนึงไม่ใช่รู้
เฮ้ยไม่แชร์จอแล้วดูพร้อมกันดีกว่า
เออดูพร้อมกันดีกว่าดูพร้อมกันดีกว่า
จะเป็น
ดูพร้อมกันดีกว่า
แชร์จอในนี้ได้ปะ
กลัว
ดูกันอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวขนลุกอ่ะ
แชร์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 เอ้ยจัดแชร์ดิแล้วดูพร้อมกันดีกว่า
ดูกันดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยอะไรวะเจอมีจุด
ต่อไป
กลุ่มถัดไปนะครับ
ต่อไปนี่แหละเริ่มละ
ต่อไปนี่แหละไอ้ซัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วนี่
โอ้โหโกวิง
จะเป็นในกลุ่มของตั๋วไฮนะครับชิงธง
ไม่เอาเซริวไม่เอาเซริว
จาก
ไม่เอาเซริวเสียไม่ได้
ก็จะมีโอเวเคนนะครับแบดกายแบดพอยังเดียกอสโกวิง
ไม่เอาเลยไลน์ด้วย
ทั้งไว้ทั้งไว้ทั้งไว้
ไม่เอาเลยไลน์ด้วย
ก็
อันนี้มันมีกี่ทีมว่าสอง
เต็งๆทั้งนั้นนะ
ต้องเอาสองทีม
แปดทีมนี้นะครับ
ทีมสายเรา
กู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 
ไม่เล่นไลน์
ทำเพลงดีกว่า
เล่นไลน์ไหวผมว่า
แต่แต่ขอไอ้นี่ได้ไหม
ขอแบทแบทพอยังกับเลนไลน์ได้ปะ
ไอ้เหี้ยลักกี้ไปสายอื่นเลยนะไม่ต้องมาแล้วสายบีอ่ะ
ไปไกลเลยนะดิ
ดีเนี่ย
เอ้ยเอ้ยพี่พี่มันเธอปลดปลดแบนในวาเลนที่ลองดูมันจะเข้ามาพูดอะไร
ลองลงมาก็น่าจะเป็น
คนลุกว่ะ
มึงแบนแบบไหนไปล่ะเดีย
กรุ๊ป
ถาวร
แล้วกรุ๊ปสี่
พี่พี่อยากเจอ Thailand Next Level เหรอพี่พี่อยาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กรุ๊ป A
ใจนะพี่เดียเต็มอยู่
เราจะได้เข้าไปเพื่อความเดือด
เอาเวเคนเข้าไปก่อนเลยเอาเวเคนเข้าไปก่อนเลย
เอาไปก่อนเลยเซริว
เอาเซริวไปก่อน
ทำไมเซริวเซริวเซริว
กาเซียสว่ะ
โอ้โหกาเซียสไปก่อนเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปก่อนเลยครับ
ไม่ใช่การเซียส
อีกเหรอ
เดี๋ยวทำไมน้องเลิฟเดีย
ไหมเอา
อะไรพี่
ไหม
ทำไมน้องเลิฟ
ดูจับสายเนี่ย
ไม่อยากให้ไม่อยากให้เจอเวเคนตอนนี้
จับพี่บิ๊กจับพี่บิ๊ก
ว้าว
สวยเซริวเซริวเซริว
โอ้ไม่ขอขอไม่เจอได้เจอเลย
นี่แหละ
แม่
พวกที่แบบชอบอยากเป็นทีมไม่ตึงนี่แหละ
เซริวครับ
โป้ง
ออฟเดต
กูมีแข่ง
สัตว์ดีที่โป้งเลย
ไอ้พวกที่แบบไม่อยากเจอสายตึงๆให้มันเป็นแบบนี้แหละ
ขอไม่เจอเจอเลย
ลมลมเหนือกำลังมองคุณอยู่
เอา
ของไม่เจอเจอ
สายเดียวกับเซริวนี่หว่า
เฮ้ยเอาเวเคนเรียบร้อย
เอาไปเคน
เรียบร้อย
เอาไปเคน
แดงมาเลย
แดงมาเลยแต่กรุ๊ปซีพี่ฟาร์ม
อเวเคน
ยิ้มหวานอ่ะ
บาย
กรุ๊ปซีแบบ
กรุ๊ป
แล้วบีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งอันนี้ไปครับ
ยัด LK ดูไว้ไป
เออ
เออ
เออยัดกรุ๊ปซียัดเอเคดูไว้ไป
โกอิงไปโกอิงไปไป
ไม่เอาไม่เอา
เสียไม่ได้ไป
เสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้
อุ้ย
ได้
หือ
ได้
ได้ไปได้ไป
เดือดจ้า
เอเลไลน์กูเอเลไลน์กูเอเลไลน์
เอเลนไลน์บีเป็นแบดกายนะ
เสียไม่ได้ by I have ซี พี ยู ครับผม
เฮียอันตรายแค่เซริวตอนนี้เฮียนักกว่าชิบหาย
เหนื่อยเหนื่อยชิบหายในสายกูดูดูไปดูเหนื่อย
เริ่มเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ
ไม่ใช่ละบอสก็มาพิมพ์เลือดเฮียแล้วไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
เฮ้ยเลนไลน์ไป
เลนไลน์
เลไลน์เลไลน์
เลไลน์เลไลน์
แล้วแต่พับดิ
เลไลน์
หยุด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 
โกอิงโกอิง
เลไลน์เลไลน์
เลไลน์กรุ๊ปเอ
แล้วใช่โกอิง
ใครก็ได้ใครก็ได้มาใครก็ได้
อันนี้เว็บล็อกนะอันนี้เว็บล็อกนะอันนี้เว็บล็อกนะ
แบบยัง
อันนี้อันนี้
แบ็คยัง
แบ็คไกลขอแบ็คไกลแบ็คไกลมันตึงแบ็คไกลตึงเออแบ็คไกล
แม่ง
กูอยากเจอมึงกูอยากเจอ
เออ
เบ
ออฟเดตเลย
และแม่งตึงด้วยนะ
เห็นลางไม่ค่อย
ขออยู่กรุ๊ปซี
สายกูเหนื่อยอะ
โอ้ย กูมีกลุ่มเอาเดทจริงๆเลยเขาบอก
แบ ดกายครับ
กูดูไปกูเหนื่อยตั้งแต่ทีมสองจนทีมสุดท้าย
เออไอ้เหี้ยเหนื่อยทุกทีมเลย
เอาละ
นั่นกูไม่อยู่แล้วนะกรุ๊ปซี
มีมีอะไรเปล่าเม้นบอกดีแข็งจัด
กูขออยู่กรุ๊ปซี
เฮียมึงดูกูบีก่อน
แบกพยายามไปก่อนเลย
ก่อน
ไม่
ไปยังไปก่อน
เอ็ม เอ็ม ดีครับ
อีกสายซิงสายดี
แบดพอยังครับ
โอ้โหโก
เจอกันครับโก
แล้วก็
โอ้โหโกยิงอยู่เสียไม่ได้เหรอวะ
ยินดีกับเดียกอสด้วย
เออมึงดูไอ้หมีส่งให้กูมันถามว่าซ้อมกี่โมง
ยินดีด้วยนะครับยินดี
ไปนี่แหละไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วนะหัวหัวมาแล้วนะ
พี่เหล็กพี่เหล็กที่วางไม่ได้เล่นเลยนะ
ไป qualify นะครับ
โอ้โห
สี่ทีม
ดูดิดู
ดูเหี้ยแต่ละโลโก้ขอเจอลูกี้ได้ปะ
อยู่แต่แปด
ขอลูกี้ได้ปะ
โอ้โหสี่ทีม
กูขอลูกี้ได้ไหม
จากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
ต้องขอลูกกี้
อย่างที่เห็นทุกคน
ต้องขอลูกกี้
ไอ้สายสาย
แล้วบอกเลย
ปล่อยดูไว้มาหลุดมาสายกูก็เรียบร้อย
ถ้า ดูไว้ลงไปกรุ๊ปดีนะ
ไม่เข้า top สี่ของกรุ๊ปพี่ยังไงก็ต้องรอดเว้ย
ไปแล้วครับ
นักพากย์ก็บอกดูไว้ลงไปกรุ๊ปบีนะ
กรุ๊ปเอ
รู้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 
ดูไว้ไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กรุ๊ปดีคือแบบ
ดูไว้ดูไว้
ดูไว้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 
เฮ้ยดูไว้ดูไว้
ชีวิต
เอาไปเอาไป
ไปก่อนเลยไปไหนไปก่อนเลย
ดูไว้ครับ
ขวานซิ่งขวานซิ่งไม่เอาไม่เอาขวานซิ่ง
ลูกกี้
ลูกกี้
ลูกกี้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 
ดีเคดีเค
ลูกกี้ลูกกี้
เค
ลูกไว้
โอ้ยเย็ดแม่เคซี
ลุก
ไหลไป
ลุก
ไป
ไหลไหลได้ลูกกี้นะเนี่ย
ไม่ไหล
ได้ลูกกี้
ไหลอีกโอ้โหเหี้ย
กลุ่มอัปเดตปะเนี่ยพี่เดิม
โอ้โห
ขวานมา
เดทเลยแหละน้องเดทเลยแหละ
เดทบี
เดทเลยแหละน้อง
กลุ่มอัปเดตพี่เดิม
แดมคิดบายท็อปเทียกับลูกี้
ดีเคดีเค
ดีเคดีเคสายนี้ดีเคสายนี้
ดีเคไปดีเคลงสายนี้เลย
ไอ้เหี้ยกู
โอ้สาย
โอลูกี้ไอ้เหี้ยโอเฟอะไรอ่ะเฟวิด้าโอ้
แหม
ไอ้เหี้ยดีเคอยู่กรุ๊ปกรุ๊ปดีปะ
กลิ่นมันมานะ ลูกกี้
หมดไฟว่ะหมดไฟว่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็น่าจะยังดีกว่าดูไว้นะ
ทีมทีมแรกยังทีมสุดท้ายอ่ะ
อุ้ยไอ้ที่ดูสายผมดีเฮีย
ไม่แต่ก็ยังดีกว่าดูไว้นะ
ไม่ดูสายกูไหล
ไม่มึงดูสายกูก่อนไอ้เหี้ย
ตามไปแล้วครับ
ไม่ได้
qualify
หนักหนักทั้งนั้น
ขวานซิ่ง
เรามา
โอ้โหเย็ด
โปรลีกปีที่แล้ว
เอ้ยฟังฟังเรื่องไม่ถูกเลย
ขอกรุ๊ปเอ
ที่หนึ่ง
ขอกรุ๊ปเอ
พี่เล็ก
เรื่องไม่ถูกเลย
ไปไปนั่งอยู่ไอ้นี่เดี๋ยวซิวบิดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับโนโตเลียสกับ
ไม่ลงมากรุ๊ปบีด้วยเหรอเดียว
สตาร์เลียว
ไม่เอาแล้วเห็นแล้วไม่ขอไม่อยู่แล้วกรุ๊ปบีอ่ะ
ตึงนะ
เดี๋ยวแม่กูดีด้วยเหรอเดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
ตึงหรือเปล่า
ไว้ก่อนนะ
ขอตังค์เดียวได้ไหม
เอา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 ทีมใหญ่ลงมาสายเราสักทีมเลยตัดกันเอง
เออ
เออให้มันไปตัดกันเอง
เนี่ยเอามาบีเนี่ยมาตัดกันเอง
อยากได้ LK จังเลยอยากได้ LK จังเลย
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วครับมาแล้วครับลักกี้
ยังไงครับ
โอเคไปก่อนเลย
ครับ
สวย
ลักกี้มันอยู่สายเอ
ลักกี้
เลย
ยายายาสวย เอครับคิวเอครับเอ
ลักกี้ด้วย
สวยครับสวย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมึงดูดิดู
ชอบครับอันอันนี้ขอเป็นไรลักษณ์เลยนะ
ไรลักษณ์
ลักษณ์เลยนะ
เลียวตักเลียว
ไรลักษณ์ไรลักษณ์ไรลักษณ์
ตั้งเลียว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 ดีกว่าตั้งเลียว
เออสตังเลียวก็ได้เอาเลย
หยุดหยุดเออ
โอ้โห
เอาเลยสตางค์เลียวก็ได้เอาเลย
ไรลักเอาไรลักไปซีหน่อยไรลักไปซีหน่อยให้กลุ่มซีให้กลุ่มซีมันตื่นเต้นหน่อย
อะไรรักไปซีหน่อยเว้ย
ไปซีเลยเว้ย
แล้วรัก เอ็น ที อาร์ อะไรก็ได้ลงซีไปเลย
เอาไรลักเอาไรลักด้วย
ขอไอเดีย
แล้วลงซีไป
อุ้ยดูไปดิดูมาซีกันหน่อยอยู่นะทำไปเล่น
โอ้แล้วหมุนยี่สิบวิด้วยเหี้ย
สี่เอาอะไรมันเหนื่อยวะ
ไรลักไรลักลงไป
นิดนึงนิดนึง
หนึ่ง
กูกูกูเหมือนกูออฟเดตอ่ะ
มาแล้วครับมา
หรือโนโตเลียส
แรกอ่ะไอสัตว์ไม่ให้ได้ลุ้นเลย
มาแล้วครับ
โนโตโนโต
โอ้โห
โนโต
ชัดไหม
ชัดแหละ
ไม่ไม่
ไม่ได้ล็อกนะอันนี้สายไม่ได้ล็อกนะบอกนะ
ไม่ต่างจากเราเว้ย
ใครถามหนึ่งบวกหนึ่ง
ชัดแหละ
เอาเลขคณิตมาถามหนึ่งก็ได้
สี่ไปเฮีย
หมดแรงหมดแรงซ้อม
โอ้โหแล้วแล้วไรลักษณ์อยู่ด้านล่างด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์ไม่เกณฑ์กูขึ้นนนท์ไม่เกณฑ์กูขึ้น
แล้วที่เหลืออีกอันนึง
เสร็จไปแล้วครับกับการ
จบแล้วมันไม่มีแล้ว
ฉลากสายการแข่งขัน
หนึ่งสองเนี่ย ครบละ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย